สวัสดีครับ เจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ มาบ่อยเหลือเกินช่วงนี้นะครับ ของมันเยอะของมันเยอะนะ วันนี้มาพร้อมกับกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชุดหัวขาวและชุดหัวแดงนะครับ ชุดคุณหมอนั่นเองนะครับ ก็ เป็นกิจกรรมที่เล่นไม่ยากนะครับ แต่ได้ยากไหมไม่รู้นะ อยู่ที่ดวงสำหรับกิจกรรมตัว เขาเรียกว่าอะไรสปินนะกิจกรรมหมุนนะหมุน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 ซึ่งของที่อยู่ในกิจกรรมนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเนี่ยเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูทั้งสองชุดนะครับ แล้วก็กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือพรุ่งนี้อยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ก็เป็นระยะเวลา เจ็ด วันด้วยกันนะ ซึ่ง ซึ่งราคาค่าหมุนเท่าไหร่นะครับ ค่าเสียหายครับ หนึ่งครั้งราคา ห้าสิบ เพชร แล้วก็ถ้าหมุนแบบ แพงนะครับจะราคาเอ้ยหนึ่งครั้ง ยี่สิบ เพชรแบบถูกแบบแพงจะราคา ห้าสิบ เพชร ซึ่งแบบแพงก็จะมีโอกาสออกของพวกนี้ของที่พูดไปเมื่อกี้เยอะ กว่า แล้วก็ มี หมุนราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชร สิบ ครั้ง ก็คือเป็นแบบถูก สิบ ครั้งจะราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับ ค่าเสียหายนะ ซึ่งนอกจากตัว ชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดหัวแดงชุดหัวขาวเนี่ยครับ ไอเทมอื่นที่อยู่ในกิจกรรมนี้ก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เพชร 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 เรามีโอกาสได้เพชรคืนด้วยสำหรับการสุ่มกิจกรรมนี้นะครับ ก็ ดีไหมดีแหละนะครับ ดีแหละ เพชรก็มีโอกาสได้สุ่ม เก้าสิบเก้า เพชรกับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ใครดวงดีก็อาจจะหมุนไปหมุนมาได้เพชรคืนก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้ นะ ขอไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะครับ เปิดแป๊บหนึ่งของมันเยอะ อืม นะมาต่อนะครับ รีวิวกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลานะครับ ชุดแรกนะครับ ชุดแรกก็คือชุดนี้นะครับ เป็นชุดคุณหมอนะ ชื่อว่า Doctor Red นะ หมอแดง หมอแดง หมอ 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 หมอนี่จะมีทั้งหมด ห้าชิ้นด้วยกัน คือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ผ้าปิดปากนะครับสำหรับคุณหมอ ชึงชึง หมุนให้ดูอีกหนึ่งรอบใกล้ๆป้าบและใกล้ๆหนึ่งรอบป้าบ ไปเรียน ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง เปลี่ยนเสื้อสิหมอ ไม่ได้ หมอ อ่ากางเกงรองเท้าปั๊บ อ่าโอเค part แรกเป็นทรงผมนะครับ ทรงผมก็เป็นแสกกลางนะ ตีกระบังไปนิดนึงข้างหลังมัดจุกนะ สีแดง เพราะว่าชื่อ Doctor Red มันก็ต้องผมแดงอะเนาะ นะส่วนที่สองเป็นกางเกงนะครับ กางเกงตัวนี้จะเป็นกางเกงไล่สีข้างล่างเป็นสีแดงข้างบนจะเป็นสีแบบดำนะ ตรงกลางจะเป็นน้ำเงินม่วงๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเข็มขัดนะ สีขาว ข้างล่างจะมีลายเหมือนเป็นเขาเรียกว่าคลื่นหัวใจ อยู่นะครับ ส่วนอื่นมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง นี่อ่าหมอเท่ๆไป part ต่อมานะครับก็จะมีหน้ากากนะ หน้ากากเป็นหน้ากากสีดำๆแดงๆตัวนี้ มีลายคล้ายๆแบบคลื่นหัวใจ อยู่นะครับ ตัวเสื้อนะครับ เสื้อก็จะเป็นเสื้อโค้ทสีขาวนะ เป็นเสื้อกาวแหละคุณหมอ มีเขียนอยู่ว่าอยู่หอ เจ็ด เอ นะครับ เป็นห้องเหรอ หรืออะไรหมอ ตรงนี้จะมีเลือดถุงเลือดน้องหมีอยู่นะครับ แต่ว่าข้างในน่าจะเป็นเลือดคนไม่ใช่เลือดหมีนะ แล้วก็จะเหมือนกับมีพลังงานไหลอยู่ ต้องการพลังงานนี้ใส่เข้าไปที่นิ้วนะไหลออกมาจากหลอดเลือดข้างหลัง ดุบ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 เข้าไป ส่วนรองเท้านะครับก็เป็นรองเท้าสีดำแดงนะ ชึบ นี่ Doctor Red ต่อมาอีกชุดหนึ่งที่กำลังจะมานะครับ อยู่ในกิจกรรมนี้ก็ เป็นชุด ที
Don't forget me I'm S M T P.
่ ดังมานานแล้วนะครับสำหรับชุดหัวขาว นะ อยู่ไหนอยู่ไหนหาหัวขาวกัน หัวขาวอยู่นี่นะครับ มีทั้งหมด ห้าชิ้นด้วยกันเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็ผ้าปิดปากนะครับสำหรับชุดนี้หมุนให้ดู Purple Shade ชุด Black Currant นะครับ Black Currant นี่มา อ่า เปลี่ยนชุดให้ดูก่อนนะครับ โอเค part แรกจะเป็น part ผ้าปิดปากแล้วกันนะครับสีม่วงเงินตัวนี้ ส่วน part ที่สองเป็นกางเกงกางเกงสีม่วงเลยครับแล้วก็มีการแต่งลายด้วยเข็มขัดเยอะแยะมากมาย นะ part ที่เหลือนะครับ เปลี่ยนรองเท้ากัน กางเกงด้วยกางเกงอะไรดี กางเกงกางเกงกางเกง ช่วงนี้ชอบกางเกง ช่วงนี้ชอบกางเกงตัว ขั้นสูงอะ หาย ขั้นสูงหายไปไหน เอ้าเก่งขั้นสูงหาย ไม่เป็นไรตัวนี้ ไม่เอา เรื่องเยอะ ตัวนี้ก็ได้อ่ะสมมุติ นะครับไม่ได้อีกเพราะจะโชว์รองเท้าโอ้ โอ้พี่แจ๊ดอยู่ไหนพี่แจ๊ดช่วยด้วยทั้งนั้น คิดอะไรไม่ออกบอกกางเกงพี่แจ๊ดนะครับ เอาไว้รีวิวของนี่โอเคได้ละ ก็นี่เปลี่ยน แล้วก็ เปลี่ยน เป็นเป็นเป็นอ่ะโอเคพาเสื้อนะครับเสื้อเป็นเสื้อโค้ทสีม่วงแล้วก็มีการแต่งขนข้างบนนะครับที่ด้านขวาไหล่ขวาจะมีเอฟเฟกต์เหมือนเป็นแสงสีแดงส่วนด้านหลังจะเป็นออร่าสีม่วง สำหรับชุดนี้ กางเกงไอ้รองเท้านะรองเท้าใส่สั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งนะไม่รู้เขาคิดอะไรของเขาอยู่นะครับก็ตามนี้ นี่ ส่วนของที่น่าจะอยากได้กันที่สุดนะครับก็คือทรงผม ทรงผม ขอใส่ กล้ามท้อง ทรงผมนี่นะครับทรงผม Black Current หรือว่าทรงผมหัวขาวนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฮิตนักฮิตหนาสำหรับทรงผมอันนี้นะก็เป็นหัวขาวอันแรกๆที่เข้ามาอยู่ในเกมด้วยมั้งนะครับก็เลยมีความฮิตกันค่อนข้างมากนะทรงนี้ก็กลับมาแล้วนะครับใครอยากเอาหัวขาวไปใส่กับอะไรก็ เป็นโอกาสอันดีของน้องแล้วนะครับที่จะได้เป็นเจ้าของหัวขาวนะหลังจากที่ไม่ได้กลับมานานมากๆนะสำหรับหัวขาว รอบนี้ก็กลับมาวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะแล้วก็อย่าลืมว่า ตอนหมุนมีโอกาสได้เพชรคืนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออวยพรให้ดวงดี ดวงดีๆหมุนแล้วได้เพชรคืนไปเยอะๆนะครับไม่ต้องแบบเอาเอาให้ได้กำไรเลยก็ได้แบบหมุน หมุนยี่สิบเพชรได้คืนเก้าเก้าเก้าอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะครับขอให้ได้กำไรกันทุกคนส่วนใครไม่ได้กำไรก็ไม่เป็นไรนะครับเราถือว่าเราซื้อหัวขาวหรือว่าเราซื้อชุด Doctor Red ก็ได้ตามใจนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย